ครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้สั่งไม้กันสั่น เพื่อมาใช้ถ่าย vdo แล้วก็ อัพลง youtube ในช่องของผมนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพของ vdo ที่ดีมากขึ้นนะครับ นะครับ ก็พนักเมื่อกี้พนักงานก็เพิ่งมาส่ง ตามที่ผมแกะกล่องมาก็แพ็คมาอย่างดีครับ ก็มีกระดาษกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ ในราคา พันหกร้อย กว่าบาท ผมซื้อในช่วงของโปรโมชั่นนะครับ ก็เปิดกล่องออกมาก็จะมี นามบัตรของ ร้านที่ขายครับ ก็จะมี คิว อาร์ code แล้วก็เบอร์โทรนะครับสำหรับการติดต่อร้านถ้าหากในกรณีที่ มีปัญหา นะครับ และก็ มีข้อความบอกว่าสำคัญมากห้ามคาลิเบรตเด็ดขาดทำแล้วเครื่องจะมีปัญหาหมดประกันทันที ครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูครับว่าภายในกล่อง มีอะไรมาให้บ้าง นะครับ ก็ ไม่รู้สายอะไร แต่ลักษณะมันเป็นโค้งๆ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า สามตอน นี่ก็คงจะเป็นสติ๊กเกอร์ นี่ก็คงจะเป็นสายชาร์จนะ สายชาร์จที่ได้ก็เป็นสายชาร์จ Type C นี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานครับ ในส่วนนี้ก็ มีกันชื้น มี ถุงผ้า ที่มีตราเขียนว่า โมซ่า นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสินค้าหรือไม่ได้มา ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะคิดว่าการรีวิวในส่วนของการใช้งานนี้ ทาง ยูทูบเบอร์ต่างๆเขาก็ได้ทำไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ แค่เพียงผมจะมาบอกว่านี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะพัฒนาในการทำช่อง youtube ของผม นะครับ เพื่อจะได้คุณภาพวิดีโอที่ดีขึ้น นะครับ นี่ก็มาดูพระเอกของเราก็คือเจ้าตัวไม้กันสั่น Moza Mini-S อ๋อ นี่ด้วยครับ tripod นะครับ tripod ก็คือเป็นขาตั้ง นะครับ มียางกันลื่นมาให้ด้วยครับ ดีฮะ นั่งแล้วจะไม่ลื่น นะครับ ในส่วนของการใช้งานผมก็คงจะต้องศึกษากันก่อนนะครับ ว่าใช้งานยังไง ก็ ครับได้แล้วครับ นี่ครับลักษณะ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือ อ่าสำหรับในส่วนของคุณภาพของ วิดีโอ ผมจะมาลงในคลิปต่อไปนะครับ ก็ เสาร์อาทิตย์นี้มีเวลาว่างได้กลับบ้านก็ จะไปดู ทุเรียนที่ปลูกเอาไว้ ก็คงจะได้ถ่าย ความคืบหน้าของต้นทุเรียนจากไม้กันสั่น Moza Mini-S ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากว่าผมได้ถ่าย vdo แล้วอัพลงในช่อง youtube ก็เดี๋ยวค่อยมา ชมกันอีกทีครับว่าคุณภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งคือ ในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่า โปรแกรมตัดต่อคือผมใช้สองโปรแกรมที่ผมใช้ก็คืออ่าโปรแกรม Shotcut แล้วก็ อ่า Windows Movie Maker และแต่ที่ผมใช้ประจำใช้มากที่สุดก็คือ อ่า KineMaster ผมจะ อ่า ซื้อแอปเวอร์ชันเต็มด้วยครับ เพราะ ผม มองว่า วิดีโอที่ได้คุณภาพมันก็ต้องชัดเจนอย่างน้อยก็คือมีเสียงมีรูปที่ชัดเจนนะครับ มันจะเป็นการพัฒนาในการทำ คลิป YouTube ของผมต่อไปครับ ก็มีความตั้งใจว่าจะทำคลิปวิดีโอหลังจากนี้ออกมาให้ให้ดีที่สุดนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผลการใช้เป็นยังไงก็ มา แจ้งกันอีกทีนึงนะครับในวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้มารีวิวสินค้า เพราะว่าถ้าหากในกรณีรีวิวสินค้า ควรจะมียูทูบเบอร์หลายคนแล้วนะครับ ที่ว่ารีวิวเจ้าไม้กันสั่น ยี่ห้อนี้ไป นะครับ ผมแค่เพียงมาบอกว่าเนี่ยคือการพัฒนาในช่องของผมที่ผมจะซื้อมาใช้ในช่องของผม นะครับ ครับ สวัสดีครับ